เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุโคตเด้อค่ะมื้อนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้นะคะ เกศก็มีแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นแนวทางนะคะของแม่สินนะคะ แม่ครัวปู่40นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของคุณแม่นะคะกระลุดนะคะงวดนี้นะคะเฮาก็มาตามต่อนะคะเนาะแนวทางมีเขามีหลุดนะคะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทางช่องนะคะได้เอามาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ FC นะคะทางช่องนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะงวดนี้นะคะเฮาก็สิไปเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าแม่สินนะคะ เพิ่นสิย้ำให้ตัวใดนะคะ เน้นให้ตัวใดงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
มันยากเนาะ
<laughs>
เราพูดขอโทษ
โอ้เห็ดสุกี้นะ
ค่ะ
แม่สินกำลังปอกกุ้ง
ค่ะ
ค่ะ
ตา
อย่าซื้อหลายเด้อพี่น้องเด้อซีเมืองน้อยๆพ่อได้รุ่นพ่อคือฮอดแม่ครัว
พอได้รุ่นน้ำเนาะ ไอ <laughs> ก็คือเลขวิ่ง แม่สินกระย่ำเลขวิ่งนี่5 กับ 6น้ำแม่สิน
คันอยู่ก็สิอยู่ดิ
พี่หมวกค่ะ
เนาะ 5 กับ 6เลขวิ่งครับผม
ค่ะ แต่ว่าในใจของแม่สินคือ15กับ16ตัวมัก
15 กับ 16ครับโอ
เอาไปเฮ็ดหยัง้เนี่ยมันหลายอย่างเลยอันเนี้ย
นี่ครับ
ค่ะ
เน้นให้แล้วครับพี่น้องแม่สินมันก็บอกแล้วครับก็มี
16น่ะ
FC แม่สิน ฝากถามเขามาหลายครับเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นมักแม่ครัวเพิ่นอารมณ์ดีว่าซั่น
ค่ะ
ถูกเพิ่นก็ว่าถูกผิดเพิ่นก็ว่าผิด
แต่ว่า ตอนนี้นั้นยิ้มบ่ออกแล้วเด้อแม่ครัวนะ
อืม
ถูกเพิ่นก็ว่าถูกผิดเพิ่นก็ว่าผิด
ค่ะ มันบ่เข้าแล้วเนาะเมื่อกี้นี่ก็ใจออกแล้วย้านพี่น้องเขาเสียเงินนำ
ครับ
มันก็
หลาย
ครับ
ธรรมดาล่ะค่ะแม่มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
แต่เลขวิ่งก็บ่เคยพลาดจักเที่ยมันมาพลาดเมื่อกี้นี่ล่ะ
ครับ
แต่นี่แล้วจะเขาได้แล้ว
เขาพรรษาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะคันเข้าก็สาธุได้บอกบุญพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะแม่
บ่าวเฒ่าเนาะ
ครับแม่นแม่นครับผม
ค่ะ
โอ้ยหาอยู่พัดลมทางไหนนั่น นี่ไงครับ
นั่นเด้พัดลมเพิ่นบ่ใช้อยู่โอ้เพิ่นใช้อยู่บ่
ใช่ก็เอามากก็ยากอีกละ
บ่ บ่ยากดอก
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวง่ายๆให้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ แม่ครัวปู่ 40ครับ
แต่ว่าของไอ้ ของเซียนชัยภูมิน่ะ
ครับ1 เดือน 8เด้อครับ
นั่นเขาจังสิให้
วิ่ง
เขาให้มาแล้ว 7 6 5
5 เอา <coughs> ครับ
ค่ะ
วิ่ง5 กับ 6นะครับเนาะ
ค่ะ
กับ15 16 58 69ครับ
เป็ดมาดังคืออย่าง
แม่สินเพิ่นก็ฟันให้ตัวที่แม่เพิ่นชอบเด้อเพิ่นเน้นแล้ว
เป็นหยัง จังคือไปตรงตะเล็กอะ
15
ดังคืออย่างคือ
แม่น
16
หาเป็ด
ค่ะแม่
ครับผม
มันก็
บ่เดะแม่บ่เฮ็ดบ่เป็นเด้เลขนี่
ครับ
แต่ว่าเลขที่ว่า5กับ6นี่แม่ก็เฮ็ดได้อยู่
หาเป็ดมันดังแล้ว
ครับ
แต่พูดว่าตัวติดนี่แม่ เป็นหยังคือยังมาติดกันแม่ก็งงอยู่คือกัน
อ่า อืม
ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นซื่อแต่ว่ามันเป็นตัวที่ว่า
มันจะมองอะพี่สม
แม่คำนวณเองเลยแม่นบ่คะเนี่ย
บ่เดะ แม่ก็โอ้ตัวมักมาตัวนี้บ่
อ่า
โอ้เป็นตัวมัก
ครับ เป็นตัวมักตัวชอบนะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สิให้คำนวณเป็นบ่เป็น
อืม
อืมแต่ว่ามักตัวนี้จะมาตัวนี้ตัวนี้แม่นบ่คะแม่โอ้ค่ะ
ครับ
จับเลขจุดนั้นมาใส่จุดนี้ซื่อๆ
นี่
ค่ะ
เด่นตัวนั้นเด่นตัวนี้เนาะแม่สินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเราเก่งมันจำมาใส่บ่ได้เด้เนี่ยเห็นไหม
ครับ <laughs> แต่ว่ามันจับแม่นนี่แม่
<laughs> แม่นมาหลายงวดแล้วค่ะแม่
แม่นมาหลายงวด
ค่ะ
ครับ
คันแม่นได้แม่ได้บวกบุญพี่น้องได้แม่
เนาะ
ค่ะแม่
งวดนี้
ครับผมอืม
ผู้ใดก็รอท่าแต่แม่ครัวแม่ครัวอยู่เนาะค่ะ
อืม โอ้
<laughs> เพิ่นอยากได้นำค่ะ
<laughs> เออเลขแม่ครัว
อ่า
เพิ่นว่าแม่ครัวเว้าตรงดีเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ถูกคือถูกผิดคือผิดเพิ่นว่าค่ะ
เอ อ
เพิ่นเลยมัก
ค่ะก็บ่ถูกอีหลีเนาะเมื่อกี้นี่
ค่ะ <laughs> บ่ถูกก็เอาใหม่
<laughs> อิหยังล่ะคะ เอาข้อยก็เอาแนวปิดไว้ล่ะคะ เลิกเฮ็ดข้อยก็ปิดไว้แหม
ครับ แต่ว่าตัวเน้นเนี่ย15 16ต้องเป็นสินเนาะ
ข้อยมัก16
16โอ้ 16แห้งนี่ครับ
ค่ะ ค่ะแต่สิมาตามเราคิดบ่
อ่าเนาะ
คือเก่า
กลับมาให้เก่า
<laughs> คือเก่า
ดวงกับเลข
ตัวรองนั่นเอาลงไปแน่แม่มักตัวหนึ่งคือ81ตัวรอง
ครับ
<laughs> โอ้ 81
81 อ๋อ
แม่น
กับแปดเอา81นี่ตรงกับปูนี่
ค่ะ
บ่รู้แต่ว่าแม่ชอบคือว่า 8ค่ะ
อ่า ตัวร่องเนาะ 81นะครับเนาะ
ค่ะคือมักเนาะแม่ติเนาะ
เขาสิว่า เขาสิว่าโอ้แม่ครัวคือบ่
ค่ะ
อ่า
ให้นำสิแต่ผู้เดียวบ่แต่ห้าม
ปัญหา
<laughs> ค่ะ
ปัญหาออกเลย
อืม
คือว่าแม่ก็เพิ่มมา81เนาะค่ะ
แม่นเอาตัวรองไว้แน่ตัวกัน
ตัวรอง
เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะคะ
เหนียวร้อยทั้งเมีย
บ่ต้องกลับดอกเลขแม่ครัวนั่น
อ่า
ค่ะ
ครับบอตรงกลับแต่ว่า
ตรงๆนะคะ
ค่ะ
เพิ่มตัวร่องให้อีกคู่หนึ่งนะครับเนาะ
เรื่องแต่ว่าขอแบบบนล่างแค่นั้น
อ่าครับผม
ค่ะ
เพิ่มตัวร่องอีกคู่หนึ่งคือ81นี่ครับผม นี่ครับ
ลูกก่อนลูก
แม่สินเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ร่องไว้น้ำแน่เพราะว่าตัวนี้แม่เพิ่นกะ นี่ครับมักเป็นตัวร่องนี่ครับ81ครับ เพื่อแม่เพิ่นว่าเอ้าคือบ่บอกเพิ่นจะว่านี่ครับเพิ่นเลยว่าบอกไว้นํตัวร่อง
เพราะว่าแม่ครัวก็ซื้อนำ 81
อ่า 81นะครับเนาะครับต่อเป็นตัวร่อง
ค่ะ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แม่ครัวเพิ่นกะจับคู่ให้ต้องงวดแล้วครับ <laughs> เพิ่นก็ว่างวดนี้
ซิม หน่อยๆเด้ออย่าซิมหลาย
อย่าซิมหลาย <laughs> ครับ
ขอเล่นล่างบนก็พอ
ตรงๆครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลับนะคะ
ไม่ต้องกลับ
ค่ะ ซิมหน่อยๆอย่าซิมหลายให้คิดฮอดแม่ครัวโดนๆ
ค่ะ <laughs>
ครับ
ค่ะ แม่ครัวปู่40นะคะก็ได้บอกมาแล้วนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี่นะคะ เลขวิ่งนะคะให้5กับ 6 นะคะ จับคู่นะคะมี 15 16 58 69 นะคะ ตัวลอกตัวกันนะคะ 81 นะคะ แต่ว่าตัวที่คุณแม่ชอบนะคะ 16 นะคะ คุณแม่เพิ่นซื้อหลายแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของแม่ครัวปู่40นะคะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็บอกว่าให้ซิมน้อยๆนะคะอย่าซิมหลายนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าทางช่องนะคะ ก็ได้นำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เพราะว่าแม่สินนะคะเพิ่นได้มาแบ่งปันกันนะคะเนาะมาบอกบุญนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของแม่สินนะคะ ตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นได้บอกไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะสำหรับแนวทางนะคะเนาะค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่พลาดตัวเลขเด็ดๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะของแม่สินนะคะ แม่ครัวปู่ 40 นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้นะคะเฮาสิถูกหวยรวยฉลากไปพร้อมๆกันเลยนะคะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของแม่สินแม่ครัวปู่ 40 นะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะกับพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะ ให้ร่ำๆรวยๆทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ